สวัสดีค่ะพบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มณฑามีสินค้านะคะ มาโปรโมชั่นนะคะ มานำเสนอกันนะคะหนึ่งแบบนะคะสองสีสองไซส์นะคะ เหลืออยู่แค่นี้จริงๆค่ะพี่มณฑาเลยนำมาโปรโมชั่นนะคะ วันนี้มาดูกันนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นผ้าไหมแบบนี้นะคะ มันจะมีลาย ในตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นเส้นคาดสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ มีสองไซส์คือไซส์ S กับไซส์ M นะคะ อันนี้เหลืออยู่ไซส์ S กับไซส์ M นะคะ ผ้าดีมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวพาให้ดูนะคะ รายละเอียดข้างในนะคะ รายละเอียดข้างใน อัดผ้ากาวค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยมาก อัดผ้ากาวเรียบร้อยตัวนี้แล้วก็เป็น ซิปหลัง นะคะ ซิปหลังแบบนี้ ซิปหลังแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม อัดอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆ เป็นแขนกระดิ่ง ความยาวเบอร์ S 20 นิ้วนะคะ ถ้าเบอร์ M ก็ยาว 21 นิ้ว แขนยาว 12 นิ้วนะคะ เป็นคอปาดแบบนี้ เนี่ยสวยๆ พี่มณฑาว่าสวยเนาะ พี่มณฑาใส่ได้อะ นี่นะคะ พี่มณฑาใส่ให้ดูตัวนี้เบอร์ S นะคะ พี่มณฑาใส่โอเคนะคะ พี่มณฑาว่าพอดี ตัวแต่ ดูตัวเล็กไปหน่อย คือคออันนี้คอเสื้อตัวในมันโผล่ออกมานะแขนก็ประมาณนี้นะคะ น่ารักน่ารัก กรุบกริบกรุบกริบนะคะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ มันพอดีตัวถ้าเอาเสื้อตัวในออกก็น่าจะพอดีเนาะ ไซส์ S นะคะสำหรับไซส์ S นี่อกเสื้อนะคะ34 นิ้วนะคะทุกคนอกเสื้อ34 นิ้ว แล้วก็ยาวที่20 แขนยาว 12 นะคะ ประมาณศอกพี่มณฑาว่ากำลังดี เพราะว่า เอาไว้ง่ายนะ มีอายุนิดก็ศอกก็จะไม่ค่อยสวย เราก็ใส่ปิดศอกนิดๆนะ แล้วก็มีผ้าถุงนะ ผ้าถุงนี่ ผ้าถุงสีนี้นะเข้ากันมากเลย ตัวเองดู นี่ทุกคนดู นี่เห็นไหม ถ้าใส่ผ้าถุงสีนี้นี่สวยมาก สีเหลืองเป็นสีที่สวยนะ พี่มณฑาเป็นคนผิวคล้ำนะคะ แต่ว่าสามารถใส่ สีเหลืองได้ทุกชอบด้วยนะคะ ใส่สีเหลืองแล้วเรามีความรู้สึกดูขับเนาะ ดูขับผิวใส่ได้นะคะ ตัวนี้ก็มี2ไซส์คือไซส์34 แล้วก็36 นะคะ อย่างตัวที่พี่มณฑาใส่อย่างนี้คือไซส์34 อย่างตัวที่พี่มณฑาใส่นี้คือไซส์34 นะคะพี่มณฑาใส่ไซส์34 ได้ เป็นคนตัวเล็กนะคะ ตัวนิดเดียวนะคะ ตัวนิดเดียว เป็นคนแคระค่ะ <laughs> เป็นคนแคระนะคะ นี่นะคะ ถ้าเป็นไซส์เนี่ยแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไซส์ 36 ค่ะนะคะ36แยกชิ้นนะคะแยกเกรด แยกชิ้นแยกเกรดที่สำคัญค่ะทุกคนราคาถูกมากๆคือตอนนี้พี่มณฑามาจัดโปรแค่590 บาทนะคะผ้าตัวนี้แพงมากนะคะแต่ว่ามาขายแค่590 บาทเพราะมันมีลายดูใกล้ๆนะคะมีลายในตัวผ้าดีมากๆนะคะทุกคนผ้าดีมากๆนะคะสนใจก็ทักทายพี่มณฑามานะคะเดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นสีออกสีครีมสีออกสีแบบเหมือนสีไข่นะ สีเหลืองเหลืองจำปานะคะตัวนี้เหลืองจำปาตัวนี้ก็จะเหมือนเหลืองเหลืองคูณนะเหลืองดอกคูณประมาณนี้พี่ทาก็สวยชอบ พี่ทาชอบนะสีนี้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเหลืองจำปามีลายเหมือนกันค่ะ ไซส์เท่ากันนะคะมีลายแขนละครังแบบนี้เหมือนกันนะคะชัดเนาะชัดเจนนี่เห็นไหมคะ ข้างหลังก็เหมือนกันค่ะอันนี้ก็มี2ไซส์คือไซส์34แล้วก็ไซส์36นะคะความยาวอะไรเท่ากันหมดตัวนี้สวยมากๆค่ะ มันเหลืออยู่แค่นี้ค่ะเหลืออยู่4ตัวสุดท้ายนะคะคือไซส์34 36ถ้าใครไซส์เล็กแล้วก็ต้องการกำลังหาผ้าไทยไซส์ขนาดนี้อยู่นะคะก็ทักทายพี่มณฑามาได้นะคะซึ่งเป็นสินค้าที่ถูกมากๆวันนี้เรามาจัดโปรกันในราคาแค่590 บาทแต่ถ้าเกิดว่าแล้วพี่มณฑาได้เสื้อไปแล้วจะไปใส่ยังไงล่ะคะเราไม่มีผ้าถุงก็จัดนะคะผ้าถุงก็สอบถามมานะคะถามพี่มณฑามาพี่มณฑาจัดหาให้ได้นะคะสำหรับผ้าถุงถ้าเป็นสีพื้นก็จะ ทรงนี้นะคะ จะเป็นทรงแบบนี้ป้ายเปิด แล้วก็ ซับในแต่ป้ายนี่คือเปิดขาดเลยนะคะแล้วก็มีซับในไม่โป๊ค่ะเดินสะดวกมากๆนะคะตัวนี้ จะเป็นทรงแบบนี้จะเป็นซิปหลังนะคะ จะเป็นซิปหลังถ้าใครใส่ไซส์อะไรบอกมาได้เลยนะคะบอกว่าพี่พาซื้อเสื้อแล้วจัดผ้าถุงให้ด้วยนะเข้าชุดกันพี่พาจัดให้นะคะแต่ลูกค้าระบุมาว่าเอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่เป็นพอนะคะความสูงมาด้วยนะคะพี่พาจะได้จัดแต่งบางทีสินค้าตัวนี้พี่พาเอามาโปรเนี่ยตัวนี้พี่มณฑานำสั่งเข้ามานะคะไม่ได้ตัดเองเพราะว่าไม่มีเวลาทำเราทำผ้าลินินอยู่นะพี่มณฑาจะแก้ไขให้ลูกค้าถ้าสะโพกเขาใหญ่ไปตรงนี้เราก็จะเก็บสะโพกให้นะคะแก้ไขให้ได้เท่าไซส์ที่ลูกค้าต้องการนะคะถ้าสนใจนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมทักทายพี่มณฑามานะคะ ถ้าสนใจสินค้าพี่มณฑาก็อย่าลืมนะคะทักทายมาพี่มณฑาก็จะแนบนะคะ ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนะคะเหลืออยู่แค่4ตัวเท่านั้นนะคะไซส์ละ2ค่ะ S กับ M นะคะคุณต้องขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปคุณทาจนจบนะคะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีความสุขนะคะแล้วอย่าลืมนะคะจัดหาไปใส่นะคะใกล้แล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมีการทำบุญกันแล้วนะคะมีงานบุญช่วงนี้หน้างานแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมอย่าพลาดนะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าสนใจสินค้าก็ ทักทายพี่มณฑามาได้นะคะพี่มณฑามีช่องทางการติดต่อแนบไว้ให้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจพี่มณฑาด้วยแล้วนะคะอย่าลืมนะคะกระดิ่งนะคะกดเป็นสีดำไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะใหม่ๆของพี่มณฑาพี่มณฑาจะเอาอะไรมาเซลเนาะจะได้คอยดูกันนะคะวันนี้พี่มณฑาจะเอาอะไรมาแนะนำกันนะช่วงนี้หน้างานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะจากกันนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย